เฮ้ยพี่เคนไปไหนอ่ะพี่เคนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห่างนี่อยู่ห่างนี่
เฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นหมีเฟรดดี้เหรอ
ตกใจอะสิอยากกินพิซซ่าป่ะ
แปลงร่างเป็นหมีเฟรดดี้ได้ด้วยเหรอ
นี่แปลงได้สิไม่ใช่แค่มีเฟดดี้นะกินเวกก็มาแต่สกิบิตี้โถส้วมก็มานะ
อุ๊ยเราสามารถแปลงร่างเป็นกิมเมสหรือว่าหมีเฟรดดี้หรือว่าเจ้าสกิบิตี้ก็ได้
ไม่ใช่แค่แปลงร่างนะอ้าวพอเราสามารถโคลนตัวเองได้ด้วยมาดูนี่ดี
เราสามารถโคลนนิ่งตัวเองออกมาได้ด้วยเหรอ
แล้วก็ไต่หัวตัวเองขึ้นไปนะ
อ๋อเราสามารถโคลนนิ่งตัวเองออกมาได้แล้วก็ใช้เจ้าตัวโคลนนิ่งของเราเนี่ยกระโดดผ่าน obby ไปให้ได้นะโอ๊ยน่ารักกระดุกกระดิกทำไมเอวย้วยอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยดูดิน่ารักอ่ะ
นี่มันอ้วนระยะสุดท้ายนะอ้ามดูพุงจะย้วยมากเลย
สกิบิดี้ก็น่ารักนะ
น่ากลัว
มันเหมือนมันติดพุงหรือเปล่าอ่ะมันปีนยากอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเรื่องโคลนนิ่งเนี่ยเราถนัดอยู่แล้วเฮ้ยมีหน้าต่างด้วยเหรอ
ตามมาเลยตามมาเลย
กระโดดไปดูหน่อยนะ อุ้ยด่านนี้จะต้องต่อตัวขึ้นไป
อันนี้เราหมูหมูแต่อย่าเสกขึ้นไปข้างบนนะ
สักตัวหนึ่งนะก็น่าจะพอตัวหรือสองตัวก็น่าจะได้แล้วแหละ
เฮ้ยของอย่างนี้มันมีเทคนิคนี่เราก็ทำให้เป็นสูงๆแล้วเราก็ไต่ขึ้นไปเลย
อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าจะ obby จะต้องโคลนนิ่งตัวเองออกมาแบบนี้แต่ถ้าเราตายก็จะกลับสู่ร่างเดิมของเราอะเนาะข้างบนข้างบน
มาด้วยมาด้วย
พี่เคนอย่าเพิ่งปีนหัวเขา
เหยียบอ้ามเลย
อย่าเพิ่งปีนเกลียวเขาเออโหพุงกระเพื่อมเลยทำไมตัวย้วยแบบเนี้ย
อู้มันสูงจัง
อ๋อสูงสูงอันนี้ต้องวางให้สูงสูงหน่อยละกันเนาะปึ๊บนี่แล้วก็ปีนขึ้นมาดึงดึง
โอ้ยมันหมิ่นเหม่มากเลยนะเนี่ย
มีน้ำกิมแมชเชคขายด้วยนะ
เฮ้ยข้างหน้ามีหมาด้วยระวังนะ
ว่าแต่ว่าราคาสูงใช่เลยเลยเอาไว้ก่อนแล้วกันหรือว่าหมากัด
เอ้ยระวังน้องหมานะอ้ำ
มีหมาดำด้วยเหรอ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เคนเกือบไป
น้องหมาน้องหมาอย่าเพิ่งกัดพี่นะอันนี้เขาบอกว่าให้เรา drop โคลนลงไปเพื่อกดปุ่มสีแดงตรงนั้นนะ
ส่งเพื่อนลงมาเลยนะ
เราต้องผลักตัวลงไปก่อน
ไหลลงไปนะ
ลงไป ไหลลงไปเป็นสลามเลย
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ลงไปซะดีๆเจ้าสลามกิมเมช <laughs> โอ้ย ให้มันโดนดินะไงโดนแล้วโดนแล้วแล้วก็สะพานไบฟอสก็จะเปิดออกมา แล้วก็รีบ save ก่อนเลยหยิบบังนะต้องเข้าไปในปากของเจ้าเนี่ย
โอ้ไม่นี่เราจะโดนกินเหรอเนี่ย
โอ้ยมันกินน้ำกิมเมชเชคเข้าไปเหรอโอ้ยแต่เรากินไม่ได้นะถ้าเรากินเราจะตายเลยนะจะตุยนะนี่ไงตุยจริงๆด้วย
โอ้โหระวังอ้อมไปแล้ว
ถอยตุยแล้วอ่ะ
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาแล้วเกิดใหม่แล้วเราก็จะโคลนเป็นร่างของเราเองแล้วกันเนาะมาแล้วมาแล้วเข้ามากันโอ้โหเกือบเบรกไม่ทันเฮ้ยเชบ
อย่าว่าแต่อ้ำเลยพี่เก่งก็เกือบตุยแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งตุยไปด้วย
ดูเลือดดิโอ้โหไม่น่ารอด
โอ้โหจมจม
โอ้ตุย
อ้าวพี่เคนตุยแล้วเหมือนกันเหรอ
โอ้ไม่พี่เคนตายแล้วว่ะเป็นหมีเฟดดี้เลย
อันนี้ต้องค่อยๆกระโดดแล้วกันเนาะอุ๊ยอันนี้กระโดดผ่านไปได้เลยไม่ต้องโคลนก็ได้นะ
อ๋อถ้าจะชิวขนาดนี้เดี๋ยวกระโดดถอยหลังเลย
เฮ้ยเจ้าหนูโอ้ยเจ้าหนูน้อยอย่าเพิ่งมา ตอนนี้เราจะต้องโคลนเป็นนี่เลยเป็นตัวเราแล้วก็ปีนขึ้นไป
ลาพี่เคนแป๊บกำลังไป
มาแล้วมาแล้วเราลอดท่อออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วชเวฟจะคึบ
เอ้าพี่เคนก็เป็นบิลลี่แล้วเหรอ
เอ้าความลับเปิดเผยเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าบิลลี่เอ้ยมันคือ stickman หรือเปล่าวะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
เหมือน stickman เลยนะ
เวอร์ชันอ้วนนิดนึงนะ
เวอร์ชันแบบมีเนื้อมีหนังนิดนึงใช่เปล่า
<laughs>
เวอร์ชันอิ่มเอิบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแต่มันกระโดดยากมากเลยอะตัวมันผอมนิดเดียวเองอะ
อ๋อมันกะลำบากใช่เปล่าโอ้ยมีน้ำ Grimace Shake เต็มไปหมดเลยอะแต่ว่ามันเป็นแก้วเปล่าอะ
เฮ้ยใครนะกินหมดอันนี้ไงมันมาหกอยู่ตรงนี้เองอะอดกินเลย
เฮ้ยมีเค้กด้วยนะแต่ว่าน้ำ Grimace Shake อะมันกินไม่ได้ห้ามโดนเลยนะ
เฮ้ยอ้าวเรามาถึงแล้วหอไอเฟล
หอไอเฟลเหรอ
เรามาถึงปารีสได้ยังไงเนี่ย
น่าดีเรามาไกลถึงขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมีเทพีเสรีภาพด้วย
อ้าวเฮ้ยอ้าวเดี๋ยว <laughs> ไปซะแล้ว
อ๋อเขาไม่ให้ต่อสูงถ้าต่อสูงเราจะกระเด็นเราจะต้องค่อยๆต่อขึ้นไปนะเขาไม่ให้เราแบบว่าข้ามขั้นตอนนะเนาะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แต่ว่ามันโคลนตัวเราได้เรื่อยๆนะฮัชชะฮึบโอ้โหหอไอเฟลเนี่ยมันจะเอ็นไปถึงไหนเนี่ยโอ้ยพี่เคนเหมือนด่านทัฟฟี่เลยดูที่พื้นดิ
เอาอ้อมผ่านแล้วเหรอพี่เคนยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ตรงนี้ก็ต้องต่อตัวขึ้นไปนะ
โอ้โหมันขึ้นยากนี่เนี่ย
อุ้ยมีรั้วลวดหนามด้วยเหรอ
เมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วเชียวพี่เคนไม่น่าตกลงมาเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตุยนี่พี่เคนระวังนะ
โอ้โห ข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ย
รั้วเหล็ก มันคือฐานทัพ
มันคือด่านรั้วทหารแล้วเนี่ยโอ้โห
ใช่มันคือด่านรั้วทหาร
มีรั้วลวดหนามเลยนะโอ้โหกว่าจะผ่านอือหือทำไมมันยากขนาดนี้เมื่อกี้ยังชิวๆอยู่เลยอยู่ดีๆมันก็ยากขึ้นเฉยเลย
โอ้โหเทพีเสรีภาพ
แล้วไปไงอ่ะโอ้โห
สูงมากเลยต้องค่อยๆแบบกระโดดขึ้นไปไง
ไหนลองดูดิเฮ้ยเอ้านี่ไม่ต้องไปสูงนี่มาทางนี้
ต่อตัวไปได้ใช่ป่ะมาทางนี้ทางนี้ข้างหลังอ้อมข้างหลังนี่พี่เคนลงทางนี้อ้อมด้านหลังมาเลย
<laughs> ข้างๆ ไปข้างๆไปข้างๆว้าง่ายจุงเบย
นี่มันโดนัทนี่นะอุ้ยอยากกินโดนัทจังเลยอ่ะ
โอ้ยพูดแล้วหิวเลยอ่ะ
สีมันสวยสวย
อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหนี่มันกำแพงเมืองจริงอะเปล่าอ่ะ
โอ้มันสูงลิบเลยนะ
สูงยังกับกำแพงเมืองจริงเลยอ่ะ
ระวังกระเด็นออกไปข้างนอกนะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ด้านมันเฮ้ยเราต้อง drop โคนให้เข้าไปในปากของเจ้ากิมเมสเหรออันนี้เขาบอกให้เรา drop โคนลงไปให้ได้ประมาณ10ตัวด้วยกันนะอ๋อมันจะต้อง drop แบบนี้
อ๋อง่ายจุงเบยแค่ใส่เข้าไปครบ10ใช่ไหม
นับทีละตัวแต่ว่าห้ามต่อตัวไงประตูมันถึงจะเปิดถ้าประตูเปิดเราต้องรีบไปต่อนะ
เอาเปิดแล้วเหรอรอกัน
อ๋อตรงนี้เป็นน้ำสีแดงไปไม่ได้นะอุ้ยร้อนร้อนมันเหมือนแมกมาลาวาแหละ
อุ้ยมีลาวาด้วยเหรอโอ้โหเกือบไหม้เลย
ใช่มันมีแมกมาลาวาด้วยนะต้องระวังนิดนึงนะตอนนี้ก็ต้องต่อตัวขึ้นไปสูงๆฟืบนี่
ว้าพี่เคนตุยเย่อีกแล้ว
อย่าเพิ่งตุยตุยก็กลับมาใหม่ได้นะ ชื่อปนี้ต้องสูงหน่อยเพราะว่ากำแพงหินมันค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องโคลนตัวเราเนี่ยให้เข้าไปในปากของเจ้านูบอ๋อเขาบอกว่าให้เราให้อาหารเจ้านูบโดยใช้ตัวโคลนนิ่งของเราเนี่ยไปให้อาหารเจ้านูบนะให้มันเสิร์ฟให้ถึงปากมันเลยนะ
โอ้โหรู้สึกไงเนี่ยเอาพวกเดียวกันไม่ให้เขากินเนี่ย
มันจะกินตัวโคลนนิ่งของเรา10ตัวเราต้องค่อยๆเสิร์ฟเข้าไปนะทีละตัวทีละตัวนะแล้วเข้าไปเสกข้างในปากมันเลยไม่ได้หรอมันจะต้องไหลเข้าปากใช่เปล่าไม่งั้นมันไม่นับให้เรานะ
ไหนเป็นไงมั่งอร่อยไหมเจ้านูบ
ต้องค่อยๆดันนะดันเข้าไป
ระวังติดคอนะเนื้อเหนียวนะ
นั่นแหละต้องค่อยๆดันนะ
นะกินพี่เคนดีกว่าพี่เคนผอมแห้งแรงน้อยนะตอนนี้
ดันอีกนิดนึง
<laughs> มันจะหนังติดกระดูกหน่อยๆนะ
นั่นแหละนั่นแหละได้แล้วพี่เคนก็ถึง10ตัวแล้วนะเขาไปต่อละ
เอ้ยรอด้วย
นั่นมันแก้วน้ำกิมเมสเชคอีกแล้วนี่อันนี้ต้องต่อตัวขึ้นไปขึ้นบันไดไปก่อนชึบว่ารู้สึกไงก็ไม่รู้ที่เหยียบหัวตัวเองขึ้นไปอะนะ
อย่าให้รู้นะว่ากินไม่แบ่งอ่ะเอากินเมสพี่เคนมานะ
โอ้ยแบ่งอะไรยังไม่ได้กินเลยพี่เคนแล้วเข้าเขาจะถึงแล้วนะ
กำลังตามไปกำลังตามไป
โอ้โหกำแพงสูงมาก
อย่าว่าแต่อันนั้นเลยของพี่เคนพี่เคนจะผ่านไหมเนี่ยวันนี้
โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยดันกระโดดกระจกเหรอเฮ้ยว้า
สควิดเกมก็มา
นักควิดเกมก็มีนะเนี่ยดูดิ
ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วคิดถึงจุง
กระจกล่องหนเหรอมันคือกระจกวัดดวงใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวส่งตัวโคลนนิ่งไปลองได้เปล่า <laughs> ตกจนจำได้แล้วเนี่ยว่ามันตกตรงไหนมั่งอะ
มันจะเสียนี่ตายทั้งตัวจริงทั้งตัวโคลนแน่ๆเลย
ยังต้องค่อยๆแบบลองเสี่ยงดวงกระโดดไปดูนะ ข้างหน้าดีไหมเอ้ยไม่ได้ต้องด้านขวาอะไรแต่ก็
เอ้าไม่รอด
จะสับขาหลอกก็ไม่ทันนะ
<laughs> เห็นหล่นไปแต่หน้าต่อตา
มันไม่ยอมไงดูดิ
พี่เคนตามจะทันแล้วนะอ้าว
เราสับขาหลอกไม่ได้เลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เราต้องกระโดดจริงๆเท่านั้นนะเอ้าอุ้ยให้โคลนกระโดดไปก่อนได้พี่เคนเขาผ่านแล้วนะพี่เคนต้องค่อยๆมาละกัน
กำลังตามไปรอด้วย
อันนี้เขาบอกให้เราเลือกท่อนะว่าเราจะไปสีฟ้าหรือว่าสีแดง
ชวบ แล้วสีไหนดีอะ
ถ้างั้นเขาไปสีฟ้าได้ไหม
แดงไม่เห็นไปได้เลยอะ
เหรอ ถ้าเราโคลนตัวเราลงไปล่ะฮึโอ้โห
อ้าว
ทำไมตายล่ะถ้างั้นเขาเลือกไปสีฟ้ามั่งดีกว่านะ
ไม่เห็นไปได้เลยอะกระดึงกระดือ
ถ้างั้นลองไปสีฟ้าปะล่ะเขาว่าสีฟ้ามันน่าจะไปได้อยู่นะเฮ้ยสีฟ้าไปได้
อ้าวอ้าวพี่เคนค้างมาแล้วมันบั๊กอะ
ยูฮูตอนนี้เราก็มาถึงเส้นชัยแล้ว
โอ้ไม่พี่เคนหลุดไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแปลงร่างเผื่อนะตอนนี้เราก็สามารถจะแปลงร่างนะคะเป็นเจ้าหัวกล้อง Cameraman ได้ค่ะแต่ว่า Speakerman รู้สึกว่ามันจะยัง bug แปลงร่างไม่ได้เนาะแล้วเราก็สามารถที่จะโคลนนิ่งตัวเองออกมาได้ค่ะโคลนนิ่งเป็นเจ้าหัวกล้อง Cameraman ออกมาก็ได้นะ ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
ในฉาจังเลยพี่เคนก็อยากเป็น cameraman ด้วย
มีความรู้สึกดียังไงก็ไม่รู้ที่เราได้ Cloning Cameraman ออกมาช่วยเราเนี่ย โอ้ยเสียดายเนาะ Speakerman มันยังโคลนนิ่งออกมาไม่ได้นะ รู้สึกว่าเหมือนปุ่มของ Speakerman เนี่ยมันยัง bug ใน map นี้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเขาอัปเดตกันแล้วกัน นี่เลยตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็น Mr. Rich Mr. Robux เราจะรวยเราจะรวย โอ้โหรวยรวยอุ้ยดูดิ Mr. Rich เต็มไปหมดเลย <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น Cloning Obby ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบแปลงร่าง Cloning Obby น่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย